สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับเอาแล้วนะครับนักร้องดำ นักร้องวงเดี่ยว ศรีสุวรรณจรรยานะครับ ยื่นฟ้องศาลปกครอง เอาผิดนายกรัฐมนตรี และคณะ รัฐมนตรี เดินหน้า ดิจิทัลวอลเล็ต ชี้ว่าผิดต่อกฎหมาย ทำให้คนไทย แบกรับหนี้สินพร้อมขอระงับโครงการ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ศาลปกครองกลาง นายศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เดินทางมาศาลปกครองเข้ายื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีและ คณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และคณะกรรมการนโยบายโครงการ เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ฐานใช้อำนาจโดยมิชอบ และละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ ต้องปฏิบัติตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง และวรรคสองของพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลปกครองวิธีพิจารณาคดีศาลปกครอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยขอให้ระงับโครงการ พร้อม ขอสั่งคุ้มครองชั่วคราว ศรีสุวรรณจรรยากล่าวว่า มีประชาชนบางส่วน ไม่เห็นด้วยเนื่องจากเป็นโครงการที่ใช้ จำนวนเงินมหาศาล ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าว หากไปใช้ในโครงการพัฒนาอื่นๆ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่า แต่หากมีการนำมาแจกให้กับบุคคลที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป จะทำให้ผู้ได้รับเงินและผู้ที่ไม่ไม่ได้รับจ่ายเงิน จะต้องมาร่วมชดใช้หนี้เพราะเงินดังกล่าวนอกจากจะมาจากภาษีประชาชนแล้ว ยังมาจากเงินกู้ที่จะต้องชำระดอกเบี้ยด้วย ทั้งที่สถานภาพทางเศรษฐกิจตอนนี้ทุกคนต้องแบกรับหนี้ครัวเรือนสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมถึงหลายหน่วยงาน ออกมายืนยันว่าการดำเนินการโครงการดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะทำให้เศรษฐกิจโตได้ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเกิดในระยะเวลาที่สั้นๆ แต่หลังจากนั้นภาระหนี้สินของประเทศจะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการที่รัฐบาลไม่ฟังเสียงท้วงติงของนักเศรษฐศาสตร์และนักวิชาการ รวมถึงหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงแต่กลับพยายามจะผลักดันโครงการอย่าง ถูรูถูกัง ทำให้หลายคนมองว่าเรื่องนี้ส่อว่าขัดต่อกฎหมายโดยเฉพาะพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง และพระราชบัญญัติเงินตรารวมทั้งกฎหมายเกี่ยวกับ เงินสำรองงบประมาณ หากไม่หยุดโครงการนี้คนไทยทุกคนก็จะร่วมกันรับผิดชอบ นายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่า ตนจึงเดินทางมาเพื่อขอให้ศาลสั่งระงับโครงการดังกล่าว หรือหากรัฐบาลเดินหน้าโครงการนี้ต่อ ก็ให้ไปปรับเงื่อนไขตามคำแนะนำของหลายองค์กรโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางคนยากจน ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีประมาณสิบล้านคน ซึ่งจะใช้เม็ดเงินไม่มากและไม่เป็นภาระสำหรับงบประมาณ ที่จะใช้ไปพัฒนาโครงการอื่นๆนายศรีสุวรรณกล่าวต่ออีกว่า แม้รัฐบาลจะมีการปรับ ที่มาของเงิน โดยออกเป็นพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่งผ่านสภางบประมาณ หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท บางส่วนเป็นเงินกู้ไม่ใช่มาจากงบประมาณ เพียงอย่างเดียวแต่รัฐบาลพยายามใช้เทคนิคในการสอดไส้และอ้างว่า ไม่ใช้เงินกู้ แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือเงินกู้ ซึ่งสถาบันการเงินหลายแห่งได้ทำวิจัย เพราะว่าคนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ที่แท้จริงแล้ว อาจไม่ใช่ ผู้ค้ารายเล็ก แต่จะเป็นประโยชน์ต่อร้านสะดวกซื้อ ที่กระจายอยู่นับหมื่นแห่งทั่วประเทศ ซึ่งเป็นของนายทุนใหญ่ที่มีอยู่เบื้องหลังของพรรคการเมือง หรือนักการเมืองมาโดยตลอดโครงการนี้จึงอาจจึงอาจไม่ได้เป็นไปอย่างที่รัฐบาลโฆษณาชวนเชื่อมาโดยตลอด ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยกรณีที่ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จะส่งผลต่อโครงการดังกล่าวหรือไม่นายศรีสุวรรณกล่าวว่าหากศาลมองว่าการที่ นายเศรษฐาแต่งตั้งบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม มาเป็นรัฐมนตรีจะส่งผลให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี หลุดออกจากตำแหน่งทั้งหมด ส่งผลให้โครงการต่างๆของรัฐบาล ต้องถูกระงับไว้ก่อนเพื่อไปฟอร์มคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ แต่หากครม.ชุดใหม่ยังมีแต่หน้าเดิมๆ ก็คงจะผลักดันให้โครงการนี้ ต่อไปเพราะเป็นนโยบายของแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หรือหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่มีความผิด รัฐบาลก็จะเดินหน้าโครงการนี้อย่างต่อเนื่องแน่นอน นายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่า หากศาลปกครอง มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ก็จะทำให้โครงการแจกเงิน จะต้องหยุด ลงเหมือนกับกรณีที่เคยยื่นฟ้องโครงการเงินกู้ สามจุดห้า แสนล้านบาทในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งศาลปกครองให้การคุ้มครองชั่วคราวจนสุดท้ายโครงการนี้ก็ ต้องยุติลงนะครับนายศรีสุวรรณกล่าวนะครับ ไม่ทราบว่า แนวคิดของสรรหาไม่รู้ในพลนะไม่ทราบว่า รัฐบาลหาทางออกหรือเปล่านะครับ ก็รอฟังต่อไปหากมีความคืบหน้าเป็นอย่างไร สรรหาไม่รู้ในพลจะนำมาเสนอในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ